สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องพลายวันชัยนะคะ วันนี้ ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มา พาแม่แม่ เอฟ ซี มาชมพี่วันชัยของเรานะคะ สุดหล่อ ของเรา ใช่ สวัสดีครับมาเร็ว สวัสดีแม่ เอฟ ซี ก่อนครับ อ้าว ให้รางวัลครับผม กินลูกสับปะรดนะคะ ขออีกแล้ว ก็มีข่าวดีนะคะ มาแจ้งแม่แม่ เอฟ ซี นะคะพ่อควานบอกว่าพี่พายวันชัยนะคะ ใกล้จะหายตกมันแล้วนะคะ ก็เราก็ต้องดูรอดูอาการของเขาก่อนนะคะว่า น้ำมันเขาจะ แห้งนะคะ ให้แห้งแบบสนิทนะคะ ถึงจะกล้าใกล้เขา ก็ประมาณ เราต้องรอให้แห้งสักอาทิตย์นะคะ พ่อควานน้ำล้นแล้ว ก็เราก็จะดู อาการเขาอีกอาทิตย์หนึ่งนะคะ ให้น้ำมันแห้งสนิทจนแน่ใจนะคะ ถึงจะ กล้า ไปใกล้ตัวเขานะคะ แต่ว่าดูอาการโดยรวมแล้วก็ ใกล้จะหายแล้วนะคะ ใกล้แล้วน้ำมันไม่ไหลสองวันแล้วค่ะ สองวันสามวัน ก็จะรอดูให้แห้งสนิทก่อนนะคะ ถึงจะ กล้า แต่เขาก็ไม่มีปฏิกิริยาอะไรนะคะ สวัสดีครับ สวัสดีครับหน่อย ครับ เออ เก่งมากเลย เก่งมากเลยนะครับ โอ้ย เหยียบทำไม ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ พ่อควานบอกว่า พี่วันชัย ใกล้จะหายตกมันแล้วนะคะ น้ำมันเขาไม่ไหล มาสองวันแล้วค่ะ แต่ว่า เราก็จะรอให้แน่ใจนะคะ อีกอาทิตย์กว่าๆนะคะ แบบ รอดูน้ำมันเขานะคะ ให้แห้งสนิทเลยนะคะ ถึงจะกล้าเข้าใกล้นะคะ ต้องให้มั่นใจเลยนะคะ อีกเป็นรอดูอีก รอดูน้ำมันอีกเป็นอาทิตย์เลยนะคะ ตรงนี้ย้อนแสง โอ้ ไม่รู้จะโยกอะไรนักหนาเนาะวันชัย แต่ว่าดูจากรูปร่างสัดส่วนเขาแล้วนะคะ เขาก็ยุบไปเยอะแล้วนะคะ หลังเขาก็คมขึ้นแล้ว หน้าก็ยุบมากแล้วนะคะ พี่พายวันชัยของเรา วันชัยสุดหล่อ ดูให้แม่ เอฟ ซี ดูฝั่งนี้นะคะ ก็หลังตูดเขาก็หย่อนลงมาก ที่รอยดำๆ เป็นเหมือนคราบน้ำเขานอนลงนะคะ นอนทับ นอนลงฝั่งนี้ เราดูแล้วก็ใกล้แล้วนะคะ แม่ เอฟ ซี ก็เป็นข่าวดีนะคะ มาแจ้งพี่ๆแม่ เอฟ ซี ว่า พี่พายวันชัยสุดหล่อของเราใกล้จะหายตกมันแล้วนะคะ แต่ว่าต้องรออีก รอดูน้ำมันอีกสักอาทิตย์นะคะ เพื่อให้แน่ใจก่อนเราถึงจะกล้านะคะ น้ำมันเขาไม่ค่อยออกแล้วนะคะ ตอนนี้สามวันแล้ว สองสามวัน น้ำมันไม่ค่อยออกเลย โตเป็นหนุ่มแล้วนะวันชัย ช้างที่ตกมันเร็วนะคะ เป็นช้างที่สมบูรณ์นะคะ เขาไม่ได้แบบเป็นอะไรนะคะ เป็นช้างที่มีร่างกายที่สมบูรณ์นะคะ ส่วนตัวไหนที่อายุมากแล้วที่ยังไม่ตกมันอยู่ก็ที่ยังไม่ตกมันนะคะ แสดงว่าช้างตัวนั้นไม่สมบูรณ์นะคะ ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ แต่ตัวไหนที่ตกมันเร็วก็หมายถึงเขาสมบูรณ์ทุกอย่างนะคะ ถึงเขาตกมันก็เป็นรอบของเขานะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็พาพี่ๆ พาพี่พายวันชัยนะคะ มาสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี มาทักทายนะคะ สุดหล่อของเรา กินอีกไหมครับ กินอีกไหมวันชัย สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับหน่อย โอ้ เก่งมากเลย หายตกมันเร็วๆนะ เก่งมากเลยจ้า เขาก็เป็นช้างที่นิสัยดีอยู่นะคะ วันชัย ถ้าไม่ตกมันนี่ไม่เป็นอะไรเลย แต่ตอนนี้ก็คือตกมันนะคะ ธรรมดาช้างตกมันก็มีนิสัยดุร้ายก้าวร้าวทุกตัวนะคะ มีน้อยตัวที่จะแบบ แบบจะดีที่สุดก็น้อยตัวเลยนะคะ ช้างตกมัน ก็มีน้ำมันไหลออกมาก็ควบคุมสติตัวเองไม่ไหวนะคะ โอ้จะกินอีกเหรอ อ้าว ขอบคุณครับก่อน ครับ โอ้ ไม่สวยเลย ให้แม่ควานโยนลูกสับปะรดให้นะคะ โยกก็เหมือนโยกทำใส่ โยกสวัสดีหรือโยกยังไงก็ไม่รู้ แต่เขาได้กินของนะคะ เขาก็เป็นแบบนี้จะขอเราเรื่อยๆนะคะ ตรงปิกาจูก็ ก็เริ่มจะแห้งแล้วนะคะ โอ้ดูงาพี่พายวันชัยของเรานะคะ แม่ เอฟ ซี หมดแล้ว หมดแล้วครับ ดู เล่นดินแล้ว ก็ ขอโทษขออภัยแม่ เอฟ ซี ด้วยนะคะ อยู่นี่ก็ตอนถ่ายก็จะมีแต่เสียงนกเสียงอะไรนะคะ ร้องแบบเสียงดังมากเลยนะคะ วันชัย ได้กินหญ้าอ่อนมาสามวันแล้วนะคะ วันชัยกินแบบ อร่อยอร่อยมากเลย กลางวันก็จะยืนโยกแบบนี้นะคะ วันชัย วันชัย รีบๆหายนะ จะได้เข้าร่มแดดร้อนมาอีกแล้ว แต่เขาเป็นช้างผิวพรรณดีมากเลยนะคะ ขนาดตากแดดมาสองเดือนกว่าแล้วนะคะ แต่ว่าเนื้อหนังเขาตัวเขาก็ยังดำนะคะ พี่วันชัยของเรา ดำมากเลยค่ะ รีบหายตกมันจะได้มาสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ แม่ควานก็ไม่มีอะไรมากนะคะ พาแม่ เอฟ ซี มาดูพี่พายวันชัยของเรา โตเป็นหนุ่มแล้ว ปีนี้พี่วันชัยก็โตมากเลยนะคะ แม่ควานสังเกตดู เริ่มสูงขึ้นแล้ว เพิ่งอายุได้สิบห้าปีนะคะ พี่พายวันชัย อายุแค่สิบห้าปีนะคะเนี่ย ตกมันมาสองปีแล้ว ปีละสองครั้งด้วยนะคะ อันนี้ปีนี้ก็คือรอบแรกของเขานะคะ ที่ตกมัน รอบแรกเลยนะคะ ปีนี้ ก็เราก็คอยจะคอยสังเกตนะคะ อยากกลับบ้านไหมวันชัย อยากกลับบ้านไหม สวนก็ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดตอนไหนนะคะ ยังไม่มีสัญญาณเตือนมาเลยนะคะ ก็อยู่ไปเรื่อยๆนะคะ หญ้าก็มีเกี่ยวเนาะ ช่วงนี้ฝนลงมา สี่ห้า วันอาทิตย์ที่แล้ว หญ้าก็ขึ้นเยอะนะคะ แล้วก็มีหญ้าให้เขากินได้มั่ง แล้วก็คนก็ทำงานไปนะคะ พ่อควานแม่ควานก็ทำงานไป กว่ากลับบ้านเราก็งานไม่มีนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ไม่มีอะไรมาก แม่ควานก็ขอตัวลาไปก่อน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเรานะคะ เอาสวัสดีแม่ เอฟ ซี ก่อนแล้ววันชัย สวัสดีครับก่อน ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ